มาแล้วครับ หูฟังไร้สายจากฝั่ง Android Samsung Galaxy Buds Live นะครับผม เฮ้ย ย่า what's up เพื่อนๆ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับครัวอันธพาลและคุณยายกายสิทธิ์นะครับ วันนี้ฟาก้าจะมาแกะกล่องหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่จากแบรนด์ Samsung นะครับ Samsung Galaxy Buds Live ราคาเบาๆ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ หูฟังของเราดีไซน์แปลกตามากๆเลยครับคล้ายเม็ดถั่ว มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ มาด้วยกัน สาม สีนะครับ Mystic Bronze สีทองแดงครับ Mystic Black สีดำครับ และของฟาก้า Mystic White ครับ สีขาวแบบนี้เลย เรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ Charging Case มีแบ่งซ้ายขวา มี battery indicator light เป็นไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังมีตัวพอร์ตไว้ชาร์จไฟกับสาย Type C นะครับเพื่อนๆ มาพร้อมสายชาร์จ Type C ในกล่อง และยังมีส่วน wing tip ขนาดใหญ่ ไว้เปลี่ยนเพื่อให้หูฟังกระชับยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับคู่มือและ warranty card นะครับ ด้วยดีไซน์ที่แปลกตา เพื่อนๆคงสงสัยว่า ใส่ยังไงเพราะก็งง ใส่ไม่ถูก เรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม ให้เพื่อนๆสังเกตส่วนของลำโพง เราจะใส่ส่วนนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วส่วนที่เป็นยางจะอยู่ด้านบนแบบนี้ครับ ไม่มีทางที่จะเกี่ยวกับผมหรือเสื้อผ้า รับรองว่าไม่ว่าจะเล่นกีฬาหรือเดินทางไปไหน ไม่มีหลุดหล่นหายแน่นอนครับ ดีไซน์ทำให้กระชับหูมากๆนะครับ ไม่มีส่วนใดยื่นออกมาภายนอกเลย หูฟังสามารถใช้กับโทรศัพท์และแท็บเล็ต Android ที่มีบลูทูธได้ทุกรุ่นนะครับ เชื่อมต่อได้ง่ายๆ และสามารถปรับแต่งโทนเสียงได้ด้วยแอปพลิเคชัน Galaxy Wearable และมี Equalizer ปรับเสียงเบส เสียงนุ่ม หรือเป็นโหมด Dynamic ได้ตามใจนะครับ มีระบบการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การฟังเพลงคมชัดกิ้ง ได้อรรถรสมากๆครับ ในตัวหูฟังไมโครโฟน สาม ตัว ด้านหลัง ด้านล่าง ด้านใน นอกจากตอบโจทย์ในการคุยโทรศัพท์แล้วนะครับ ยังเหมาะกับยูทูบเบอร์อย่างฟักแก้ด้วยครับ เพราะสามารถเป็นไมโครโฟนไร้สาย ในการทำคลิปวิดีโอทำบล็อก ที่สามารถตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ ถูกใจฟักก้ามากๆเลยครับ ยังสามารถเป็นไมโครโฟน สัมภาษณ์โดยใช้หูฟังข้างหนึ่ง สัมภาษณ์แขกรับเชิญได้นะครับ ตอบโจทย์มากๆเลย เมื่อชาร์จหูฟังเต็มแล้ว สามารถใช้งาน หก ชั่วโมง ถ้ารวมกับการชาร์จจากตัวเคส จะใช้งานได้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยครับสำหรับหูฟังไร้สายตัวนี้ฟักก้าไลค์มากๆเลยครับ เสียงดีปรับแต่งได้ตามใจ ไม่มีเสียงรบกวน คุยสายได้ลื่นไหล ก็ไปลองเสียงกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ ปูนปูนสวัสดีครับ